สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วกับจอสนะคะ Jossy Berry ค่ะแล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะพี่จอยมาในลุคที่แบบว่า clean มากแกเนื่องจากว่าคลิปวันนี้เราจะมาทำการรีวิวสกินแคร์แบรนด์หนึ่งเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามอยู่เนี่ยก็จะเห็นว่าช่วงก่อนหน้านี้พี่จอยได้ไปออกอีเวนต์มานะคะก็จะเป็นแบรนด์ของ Canabliss นั่นเองค่ะซึ่งงานนี้ก็จัดแบบยิ่งใหญ่เลยแล้วก็มีอิงฟ้าชาลอตนะคะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางแบรนด์พี่จอยก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานอีเวนต์ในครั้งนี้นะคะก็จะมีภาพบรรยากาศจากในงานนะคะให้กับเพื่อนๆได้ดูกันแบบกรุบกริบนิดหน่อยนะคะก็ได้มีการไปทำการตรวจสภาพผิวเนาะแล้วก็ไปรู้จักกับ product ของเขาซึ่งในงานเนี่ยพี่จอยก็ได้รับ product มาทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะคะถ้าดานั่นก็คือสิ่งนี้นั่นเองนะคะอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่าเดี๋ยวพี่จอยจะ insert ภาพให้กับเพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนึงนะคะก็ตัวนี้จะเป็น Canabliss Essence นั่นเองนะคะก็มาด้วยกัน2สูตรนั่นเองแต่ว่าพี่จอยขอเล่าก่อนว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขามีข้อดียังไงนะจ๊ะจุดเด่นเลยนะคะทุกคนของแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะนำเอาส่วนผสมนะคะนั่นก็คือ Snowbell แล้วก็สารสกัดจาก CBD นั่นเองนะคะเข้ามาอยู่ในสกินแคร์ของเขานั่นเองนะคะก็อย่างตัว Snowbell เนี่ยเป็นนวัตกรรมจากเกาหลีนั่นเองนะคะก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสเหมือนกับผิวของสาวเกาหลีนั่นเองนะคะแล้วก็สารสกัดจาก CBD เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดรอยสิวนะคะลดการอักเสบแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ย ดูเรียบเนียนไร้ริ้วรอยนั่นเองนะจ๊ะอันนี้เขาเคลมว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูผลิตภัณฑ์ข้างในกันเลยดีกว่านะคะเขาก็จะมาเป็นขวดแก้วแบบนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่จอยจะ นี่ก็จะมาเป็นขวดแก้วแบบนี้เลยจะบอกว่าแพ็กเกจคือดีมากคือมีความแบบหรูแล้วก็ดูแพงนะคะก็อย่างที่บอกว่าเขาจะมีด้วยกันทั้ง2สูตรแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวพี่จอยจะเล่าให้ฟังทีละสูตรเลยนะจ๊ะสำหรับสูตร first step นะคะทุกคนเขาก็จะมีส่วนผสมของ amino acid ถึง17ชนิดด้วยกันค่ะแล้วก็มีส่วนผสมของไฮยาอีก8ชนิดนะคะคือต้องบอกว่าเติมความชุ่มชื้นแบบฉ่ำๆจุกๆกันเลยนะคะแล้วก็มีพืชอีก3ชนิดนะคะที่จะช่วยปลอบประโลมผิวนั่นเองนะคะก็เนื้อของเขาตัวนี้เนี่ยจะมีความหนึบๆกว่าอีกรุ่นหนึ่งนะคะซึ่งสูตรนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ผิวแห้งนะคะอย่างพี่จอยเนี่ยเป็นคนที่ผิวผสมค่อนไปทางแห้งก็จะรู้สึกว่าชอบสูตรนี้มากๆเลยนะคะใครที่รู้สึกว่าแต่งหน้าแล้วเครื่องสำอางไม่ค่อยติดผิวอะไรเงี้ยแนะนำให้ลองสูตรนี้เลยนะคะมันเป็นอะไรที่ปังมากๆเลยค่ะก็เดี๋ยวพี่จอยจะลองเนื้อให้กับเพื่อนๆได้ดูเลยเนาะก็จะเห็นว่าเห็นป้าเวลาหยดออกมาเนี่ยเขาจะมีความแบบเหนียวๆนิดนึงคือมันจะไม่ได้มีความเป็นลิควิดมากนะคะทุกคนแต่ว่าเวลาทาลงไปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าแบบ มันซึมเข้าสู่ผิว แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความแบบเด้งๆนะคะ แล้วก็ผิวจะดูแบบสุขภาพดีมากๆ เหมือนผิวที่นอนหลับพักผ่อนมาแบบเพียงพออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก็ตอนเย็นเลยนะคะ จะเป็นขั้นตอนแรกของการลงสกินแคร์นั่นเองนะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าให้สะอาดเรียบร้อยแล้วก็ตบตัวนี้ก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะคะ ยิ่งตบยิ่งเด้งนะจ๊ะ ส่วนสูตรนี้นะคะทุกคนเป็นตัว Pre and Probiotic นั่นเองนะคะ ก็สูตรนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการปรับสมดุลของผิวของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีส่วนผสมทั้ง Pre และ Probiotic นั่นเองนะคะ จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็เขาเสริมตัว Hyaluronic Acid แล้วก็ ceramide ด้วยนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ลดการอักเสบเนาะ ก็สูตรนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเป็นพิเศษนะคะ อยากให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมีเกราะป้องกันผิวอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยเดี๋ยวจะลองหยดให้ดู ตัวนี้เนี่ยเนื้อจะมีความ ไม่ข้นเท่ากับตัวเมื่อกี้นะคะ จะมีความเป็น liquid มากกว่า แล้วก็เวลาทาเนี่ยก็ซึมง่ายเหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้ผิวที่ดูชุ่มชื้น แล้วก็สุขภาพดีเช่นกันจ้ะ อันนี้ก็คือสามารถเลือกใช้ตามความต้องการของผิวเราได้เลยนะจ๊ะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่จอยเลือกไม่ได้จริงๆว่าจะใช้สูตรไหนก็เลยจัดมาทั้ง2สูตร แล้วก็เดี๋ยวจะต้องลองทั้ง2สูตรเลยนะคะ เขาบอกว่าเธอผู้ไม่เคยยอมแพ้ เพราะว่าผิวแพ้เนี่ยตอนนี้ชนะได้ด้วย Canabliss นะคะ เพราะว่ายิ่งตบยิ่งเด้งจ้า ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Canabliss นะคะ เดี๋ยวพี่จอยจะใส่ข้อมูลทุกๆอย่างไว้ตรงช่องคำบรรยายนะคะ ก็สามารถตามไปหามาใช้กันได้แล้ววันนี้นะคะ จะบอกว่าดีมากโดยส่วนตัวแล้วพี่จอยได้ลองครั้งแรกเนี่ยคือแบบเฮ้ยชอบเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบดีมาก อย่างใครที่รู้สึกว่าวันนี้อาจจะต้องออกไปทำกิจกรรมข้างนอกแล้วแบบเหงื่ออาจจะออกเยอะกว่าหน้าเยิ้มอะไรเงี้ย สามารถลงตัวเนี้ยเดี่ยวๆได้เลย หลังจากนั้นเราก็คือแต่งหน้าทากันแดด แล้วก็แต่งหน้าได้ตามปกติ แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้เลย เพราะว่าความชุ่มชื้นความฉ่ำเนี่ยคือเขาใส่ลงมาในนี้แบบจัดเต็มแบบอัดแน่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะช่วยบำรุงผิวได้เป็นอย่างดีโดยที่ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะเลยนะจ๊ะ ก็คือชอบเลยประทับใจเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปหามาใช้ดูก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะสำหรับวันนี้พี่จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย